เฟียดเกาะ เฮ้ยนี่ไงทำได้แล้ว ว้าวมาแล้วอ่ะนะครับไปครับ ต้องพาเลี้ยว เดี๋ยวขอเพลงไอ้นี่นะครับโตเกียวดิฟเนี่ย โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนคุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้อยู่กับการเล่น skin ใหม่ของ ROV นะครับ Rowdy Racket นะฮะจริงๆค่อนข้างจะสวยมากนะไม่รู้ว่ามีเอฟเฟกต์อะไรบ้างมาดูดีกว่าว่าเราได้รับ skin นี้กันยังไงนะครับก็เข้าไปเลยก็รูปแบบของการได้รับ skin นี้ง่ายมากนะก็สุ่ม6ครั้งนะครับก็รับไปเลยนะครับ ROV ก็จริงๆมันจะมีให้เลือกของรางวัลตรงกลางด้วยแต่ดอยมีแต่ของอะไรเพชรนาคอสอะไรอย่างงี้นะกดเล่นไปเลยนะครับเริ่มที่ 6,200 นะครับ5คูปองก็สุ่ม6ครั้งนะแต่ว่ามันมีตันที่6ครั้งนะครับจริงมันก็สุ่มได้ด้วยนะเปิดครั้งหนึ่งกันเผื่อได้ <laughs> เผื่อได้ไงเผื่อได้เผื่อดวงดี ผมเปิดเล่นๆเรื่อยๆนะผมเผื่อผมดวงดี โอเคมันรอบสุดท้ายแล้ว เพราะว่ากันว่า skin นี้399คูปองนะดอยอาจจะไม่นับเลขเท่าไหร่น่าจะได้ละเห็นไหมก็399คูปองนะครับทวนๆนอกนั้นก็ของแถมนะครับโอเค ก็เป็นสวยนะถ้าไปเล่น เป็นหนึ่ง skin ที่สวยมากนะของอ้อยสวยสุดแล้วมั้งแต่ว่ามันแปลกตาสุดแล้วสำหรับอ้อยนะเดี๋ยวไปดูการรีวิวกันเลยดีกว่านะฮะ มาครับมาสู่การรีวิวกันต่อนะฮะวันนี้ เดี๋ยวจริงๆวันนี้เราจะมีท่าพิเศษให้ดูด้วยต้องรอติดตามดูนะว่าจะทำติดหรือเปล่า <laughs> อันนี้ใครมี full damage ยังไม่ full นี่วะ ผิดเซตไม่ใช่เซตนี้สิ นี่ก็ได้อยู่ คือตัวอาจจะดูไม่ค่อยอลังเท่าไหร่แต่ว่าเอฟเฟกต์สีโอเคนะเราชอบสีนะตอนใช้ skill สวยเลยแหละ มันสีแดงๆอ่ะ เขาบวกกันแล้วเหรอ บวกก็ไม่น่าได้ รู้สึกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่
An ally has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอเค
You have defeated an enemy.
เฮ้ยตรงนั้นมีคนไม่กลับบ้าน ครับเราจะโหนไป
When is this fight gonna end?
อะไร คือกำลังจะโหนไปดูข้างในแล้วมันอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะเฮ้ยดูตอนโหนสวยจัดอย่างเฟี้ยว ใบเกาไป ยังไม่ได้ตีแบบแดงเลย นี่มีรูปเป็นน้องด้วยโคตรเท่แต่เป็นน้องแบบไม่ใช่เป็นกระต่ายนะ ตัว skin นี้มันอีกี้มากเลยอะหัวทอง หัวทองหัวทองชมพู
All right, let's do it.
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆใจเย็น
Resonating with power.
มีไม่มีโหน
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โหนกูดาวอ่ะที่จริงมันจะมีท่า Bijan กับอ้อยนะแต่ยังทำไม่ติดต้องให้ Bijan พาอ้อมโลกก่อน
Only weaklings need help.
เอามาเจ้าละ
An enemy has been defeated.
<laughs> ไม่เห็นโหนได้เลย <laughs> เอ๊ะทำไงอะ ก็เกาะไม่ได้ไม่เห็นโหนได้เลยไม่
Bag is for Airy. Whatever.
นี่นะครับผิดพลาดทางเทคนิค
Keep an eye on it. Is not ready.
ยังไม่ได้กดอันตีเลยปะเนี่ย
Now, who to try it out on?
คือเน้นตีนะไม่ได้กดอันตีเลย ไม่เมื่อกี้ไม่เกิดตายที่ปล่อยให้รอด ครับ มีคนชน
An enemy has been defeated.
ต่อก่อนขี่ไม่ใช่ไม่เขาเกาะทีหลังครับดอยเห็นละในคลิปเขาเกาะทีหลัง
Our Slayer Lane Tower is under attack.
Bloodbath.
นะครับเรารีวิวปกติก็ได้
An enemy has been defeated.
โอเค
Your team has destroyed a tower. Dominating.
Let's see how many more these squads can take down.
เรามี นีกี้สองคนในทีมมันเนี่ย เพื่อนเกาะไม่ทันโอเค
The Iron Defense Line has disappeared.
เฮ้ยนี่ไงทำได้แล้ว
Dragon Wrath!
ว้าวมาแล้วอ่ะ มาแล้วผมทำเป็นแล้ว
Has destroyed a tower.
เฟียววะเฟียวอยู่วะได้เล่นนะได้เล่น
Legendary.
เฮ้ยผมออกผิดผมจะออกอันนี้ไหมไม่ออกไม่ออกออกไปเล่นโบเคน
Can take down.
ท่าเทอะ มาแล้วเอาเพื่อนพร้อมแล้วเอาพร้อมก็พร้อมมา ไม่เห็นมีใครเลย มันต้องเร็วกว่านี้มันต้องเร็วกว่านี้ถ้าอยากให้มันกว้างต้องเร็วกว่านี้อันนี้คือมันได้ไม่เร็วมาก
I'll find you, Mother.
อาจจะต้อง แบบ มุมอื่น
Get wrecked!
นี่อยู่ในขั้นตอนการฝึกนะครับใช้งานยังไง skin สวยนะสวยมากเลย
Bye-bye.
วงเล็บอะไรเงี้ยสวยจัดเลยเห็นแล้วอยากเล่นเลยคือถ้าเกิดมันให้ออร่าแบบตอนเดินเดินเนี่ยมีออร่าแบบเท่ๆหน่อยนะจะเท่นะ
No.
นะครับแวะรับนะ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ปึ๊บ เราต้องโหนงี้ถูกไหม
Pay attention to Dragon Lane.
<laughs> ไม่ได้เขาเยอะเขาเยอะ
Beware of the brush. Hear the roar of the sea.
Legendary!
Is that?
Ultimate!
I was just warming up.
<laughs> เฮ้ยมันซูม <laughs> เกือบตายเท่อยู่เท่อยู่เรียกว่าถ้าเกิดเรากะดีๆนี่คือเข้าได้ถึงหลายระยะเลยนะเนี่ยกระโบดีดตัวอ้อยเข้าไปล้วงข้างหลังส่งไกลถึงแนวหลังได้อาจจะไม่ได้โหนทั้งแมปเท่า ลูอี้แต่ก็ได้ไกลอยู่พอสมควร ไปครับเพื่อนพร้อม ไปเพื่อนไป
This lucky bag is for Ari.
แล้วมันต้องพาเดียวตรงอื่นปะมีปะ โอ้โห
Let's see how many more.
โดนสตัน ไม่ได้เดินเลยโดน double knock up ไปแย่เลยก็คือ point ของไอ้ท่าเมื่อกี้ก็คือยิ่งเราเกาะไว้แล้วตัวของเราอ่ะไปไกลเท่าไหร่จากแขนแล้วก็ยิ่งบินได้ไกลเท่านั้นเพราะงั้นคนที่เล่น Bijan ก็ต้องรู้ว่า fight อยู่ตรงไหนแล้วเราจะต้องเข้าตรงไหนเพราะผมควรทำอะไรสักอย่างทำให้เรา ไม่แพ้ง่ายๆเริ่มจากการตี object นี่แหละ
Dark Slayer has been defeated.
Resonating with power. Now to try another one.
Our middle lane tower is under attack. Holy Dragon has been defeated.
ไม่มีเลือดอ่ะแป๊บนึง ขออนุญาตกลับบ้านไปรับมาจากบ้านหน่อยพาวิ่งมาจากบ้านมันจะได้ไกลๆวิ่งแล้วก็ออกเรื่องอะไรนะออกด้านขวา
I promise you, I'll find you, Mother.
ด้านขวาก็ได้มารอเล็งรอเลย <laughs> ไม่ได้เพื่อนไม่ออกกลางแม่น้ำสิเพื่อน <laughs> ก็ถือแขนนะ เราต้องมีที่จอดนะ จอด ชีวิตเนี่ย <laughs> หาเล่นนะเนี่ยไม่หารีวิว skin ละหาทำไป ออกกลางแม่น้ำด้านขวานะ เนี่ยตรงนี้ เดี๋ยวเกาะเตรียมเกาะเลย ไปครับ เยอะชะมัดเลย โอเค เริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นเกือบ learning curve แต่คือตอนนี้คือเงินเราตายแล้วมัวแต่ฟาร์มมัวแต่เล่นเนี่ยขอฟาร์มกัน เดี๋ยวเราต้องทำให้มันแบบเป็นแบบธรรมชาติมากขึ้นนะครับเมื่อกี้คือแบบตั้งใจทำมากเกินไป เดี๋ยวลองให้เพื่อนวิ่งขึ้นไปเลนบนไหมแล้วก็ พาเราไป นี่คือทำไง ไม่ได้ไม่โดนเอาใหม่ <laughs> ยังทำยากอยู่เราว่ามันต้องมาเป็นเส้นทะแยงอาจจะง่าย หรือไม่ถ้าเพื่อนจะวิ่งขึ้นหรือวิ่งลงอ่ะต้องแบบอาจต้องคอกันนิดนึงอะถ้าไม่คออาจจะเล่นยากไปหน่อยจังหวะเมื่อกี้เพื่อนโดน
An enemy has been defeated.
Dragon Wrath!
An enemy has been defeated. Double kill.
I'll tear you apart!
เนี่ยพาไปวิ่ง <laughs> คอมโบมันไม่คอมโบเพื่อนจะตายหมดแล้วลองวิ่งตรงดูไหมลองวิ่งตรงดูลองวิ่งตรงแบบวิ่งตรงไปป้อมนู้นดู
Enemy has been defeated.
อยากรู้อยากลองแบบว่าดึงข้างกำแพงไว้แล้วก็วิ่งตรงไป
Your team has destroyed a tower.
<laughs> มันไม่ออก <laughs> อาจจะกดผิดทาง
Your team has destroyed a tower. Ultimate. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ต้องพาอ้อมอ่ะอ้อมแถวๆป้อมปะ
Shut down.
จะรอดไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้ฮะ ถ้าจะขึ้นต้องลงว่ะ ถ้าจะไปทางไหนต้องลง มันต้องแบบมันต้องเลี้ยวผ่านนะแปลว่าอันนึงช่วยเพื่อนกัน
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
ถ้าสมมติเราจะไปข้างหน้าเราต้องแบบลงมา มันต้องพาอ้อมหลังนะเพราะตะขอเรามันอยู่ตรงนั้นผมรอรับ พี่เลนกลาง
Enemy ultimate. Shut down.
บินวนเฉยๆ
You have defeated an enemy.
โอเคอันหลังไม่เกี่ยวอันหลังเท่อันหลังเท่เฉยนะครับไปครับลองพาเลี้ยวจิ๊บ เดี๋ยวขอเพลงไอ้นี่เลยนะครับโตเกียวดิฟเนี่ย นะครับไปครับต้องพาเลี้ยว จึ๊บ เดี๋ยวขอเพลงไอ้นี่เลยนะครับโตเกียวดิฟเนี่ย เหมือนอันเนี้ยไม่ได้แค่อ้อยต้องเล่นเป็นนะ Bijan ก็ต้องเข้าใจว่าเราจะเล่นคอมโบอะไรพิสดารของเรานะ อันติ11วินะครับ เราต้องเอา3ทางกันไหมโอ้โหแกเราเตะ
Ally has been defeated.
มาละเรามาละ โอ้พลาด หนึ่งเพื่อนเราอยู่กลางดง เราอยู่กลางวงล้อม กลับบ้านกันไหม กลับบ้านกันกลับบ้านกันกลับบ้านกัน เราจะได้มาพร้อมไหม มันมาไปนะ ไม่เห็นคือเราก็ไม่หลบไง ไม่ได้วะนี่ โอ้ชิต นี่ไง ยูเทิร์นนะ
Get wrecked!
You have defeated an enemy. Double kill.
Bravo is not ready.
An enemy has been defeated.
ไม่มีแล้วไปกลับมาละ
Nice assisting. Nice assist.
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your tower
ไปเลิกเล่นกันเอาจริงกัน
Beware of the brush. Get wrecked!
จังหวะนี้ก็น่าจะขึ้นบ้านได้แล้วมั้ง ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด มาละ เราแว้นมาจากบ้านแล้วเราจะรอเล่น รถไฟเหาะรอบสุดท้าย ไปครับ
Team has destroyed a tower.
เรียบร้อย <laughs> เอาประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวนะครับ
Stop looking.
เดี๋ยวดิถ้าเปิดตัวโคตรสวย
Pieces.
อีกี้สุดๆ ครับก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิวนะครับนี่ค่าไป 34% เนี่ยเท่ๆนะครับ ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของอิกกี้นะครับ skin ใหม่ของอ้อยนะฮะ Rowdy Racket นะฮะ skin นี้เนี่ยขายในราคา 399 คูปองนะก็ไปสุ่มเอากันได้นะครับ skin นี้ค่อนข้างจะสวยมากนะดอยมองว่าเหมาะสมกับราคานะสวยงามดีนะครับแถมได้ของแถมนิดหน่อยด้วยนะครับก็สำหรับอ้อยใน meta นี้ก็ถือเป็นตัวที่น่าจะโกงที่สุดในบรรดา assassin และด้วย mobility ที่สูงมากนะความสามารถที่จ่าย damage แล้วก็ออกง่ายนะครับก็คือแบบเก่งมากๆในฐานะตัวล้วงเนาะแล้วก็ต้นเกมก็เก่งมากด้วยไม่มีแทบไม่มีจุดอ่อนเลยนะครับก็คือจุดอ่อนมันเนี่ยคือแพ้แท้งหนาๆจัดๆแค่นั้นเองนอกนั้นคือสู้ได้หมดนะครับประมาณนี้สำหรับการรีวิวเนาะสำหรับคอมโบอ้อยกับ Bijan เนี่ยน่าจะไว้เล่นขำๆได้นะถ้าเอาไปใช้งานจริงๆเนี่ยอาจจะใช้งานยากนิดนึงนะเพราะว่ามันต้องเข้าใจทั้ง Bijan แล้วก็ตัวของอ้อยด้วยว่าจะใช้งานคอมโบยังไงนะก็ประมาณนี้กันนะสำหรับการใช้งานนะเพื่อนๆก็เอาไปเล่นกันได้ขำๆนะฮะประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปช่วยอะไรต่อกันก็ฝากตามนะครับวันนี้ผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน